โปรเจค 5 เอ็กแซมโปรเจค สดมภ์
ส่วนที่ 1 ความรู้พื้นฐานสดมภ์ ข้อสอบกพ.ปัจจุบันมักจะมีเรื่องสดมภ์รวมอยู่กันประมาณ 5 ข้อ ความจริงสดมภ์หรือคอลัมน์ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นการจัดรูปแบบข้อสอบเสียใหม่ โดยทำเป็นคอลัมน์ ผู้เข้าสอบต้องหาคำตอบในแต่ละคอลัมน์ เพื่อเปรียบเทียบกันว่าคอลัมน์ไหนมีค่ามากกว่ากัน ส่วนใหญ่จะเป็นการเปรียบเทียบเชิงปริมาณ เนื้อหามักจะเป็นเรื่องเศษส่วน รูท เลขยกกำลัง และคณิตศาสตร์ทั่วไป หลักการตอบข้อสอบสดมภ์ ข้อสอบวิชาสดมภ์จะไม่มีตัวเลือกตอบเหมือนกับวิชาอื่นๆ การตอบคำถามจะต้องอิงกับหลักการตอบเสมอ หลังจากที่เราหาสรุปได้แล้วดังนี้ ตอบ 1 หากค่าในสดมภ์กมากกว่าค่าในสดมภ์ข ตอบ 2 หากค่าสดมภ์กน้อยกว่าค่าในสดมภ์ข ตอบ 3 หากค่าในสดมภ์กเท่ากับค่าในสดมภ์ข ตอบ 4 หากไม่สามารถสรุปได้ว่าค่าในสดมภ์กหรือสดมภ์ขมีค่ามากกว่ากัน รูปแบบของสดมภ์ ถ้าแบ่งออกจะได้ 3 รูปแบบ โดยทั้ง 3 รูปแบบจะกำหนดข้อมูลเสริมหรือเงื่อนไขบังคับในสดมภ์ค หรือไม่มีข้อมูลเสริมบังคับในสดมภ์คก็ได้ 1. กำหนดค่าตัวตายในสดมภ์กมาแล้ว ให้แก้โจทย์เฉพาะสดมภ์ข กำหนดค่าตัวตายในสดมภ์กมาแล้ว ให้แก้โจทย์เฉพาะสดมภ์ก กำหนดให้แก้โจทย์ทั้งสดมภ์กและสดมภ์ข เทคนิควิธีการทำข้อสอบเฉลยสดมภ์ เรื่องที่กพ.มักจะออกสอบในส่วนของข้อสอบสดมภ์นั้น ส่วนใหญ่มักจะเป็นเรื่องสมการ การหาพื้นที่วงกลม สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม เลขยกกำลัง และถอดราก หรือรูท เทคนิคการทำข้อสอบสดมภ์ ก็คือ กรณีเจอสดมภ์ที่แทนค่าด้วยตัวเลขผู้เขียนมักจะแทนค่าด้วยตัวเลขหลายๆ ค่า ทั้งในส่วนของสดมภ์กและสดมภ์ขอยู่เสมอ เพราะบางครั้งโจทย์อาจจะหลอกเราได้
ตัวอย่างข้อสอบสดมนะคะ ข้อสอบสดมมันจะไม่มีสูตรตายตัว ส่วนมากนะคะ เขาก็เลยจะไม่นิยมจำสูตรเข้าไปกันนะคะ ส่วนมากนะคะ ข้อสอบสดมมันจะมาจากความรู้คณิตศาสตร์พื้นฐานระดับมัธยม ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะคะ ตัวอย่างข้อสอบสดมข้อนี้นะคะ สดมกเขาให้มาคือ 17 สดมขเขาให้มาคือ x สดมคเขาให้มาคือซื้อปากกา1โหล 24 บาท ขายแท่งละ 3.5 บาท x เท่ากับกำไรทั้งหมด สดมข้อนี้นะคะ เขาก็จะให้หาค่าของ x ค่ะ ว่า x มีค่าเท่าไหร่ สดมกนะคะ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ เราจะมาโฟกัสแค่ค่าของ x ค่ะ วิธีการทำนะคะ วิธีการทำสดมข้อนี้นะคะ คือเราต้องหาค่ะว่าต้นทุน 1 แท่งเนี่ยมีค่าเท่าไหร่ เขาให้มาคือ 1 โหลก็จะมี 12 แท่ง 12 แท่งจะเท่ากับ 24 บาท แล้ว 1 แท่งจะเท่ากับเท่าไหร่ วิธีการหาต้นทุนนะคะก็คือ 24 หารด้วย 12 จะเท่ากับ 2 ดังนั้น 1 แท่งจะเท่ากับ 2 บาท พอเราได้ค่าต้นทุนต่อ 1 แท่งแล้วนะคะ แล้วก็จะมาหากำไรกันค่ะ กำไรต่อแท่งนะคะก็คือนำ 3.5 มาลบกับราคาต้นทุนนะคะ ก็คือ 2 บาทนะคะ มันก็จะได้ 1.5 อันนี้นะคะ ก็จะคือกำไรต่อแท่ง ต่อมานะคะ เราจะมาหากำไรต่อโหลกัน วิธีการหากำไรต่อโหลนะคะ ก็คือเอากำไรต่อแท่ง คูณกับ 12 ก็คือจำนวนของปากกานะคะ จะเท่ากับกำไรต่อโหล วิธีการนะคะ เราจะไม่มาแสดงวิธีทำอยู่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาค่ะ วิธีการนะคะก็คือนำ 12 คูณกับ 5 เท่ากับ 60 ใส่ 0 ทด 6 แล้วก็ 12 คูณกับ 1 เท่ากับ 12 ทดอีก 6 เป็น 18 ดังนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ 18 ข้อนี้นะคะ สดมขอจะมีค่ามากกว่ากคำตอบคือขอไข่ค่ะ
สรุปเรื่องสดมภ์ วิชาสดมภ์คือ การหาคำตอบโดยการเปรียบเทียบข้อมูลระหว่างสดมภ์ ก และสดมภ์ ข โดยภายในสดมภ์จะเป็นโจทย์ทางคณิตศาสตร์ โดยเราต้องแก้โจทย์ที่เป็นเงื่อนไขหรือสมการทางคณิตศาสตร์ก่อน แล้วจึงนำข้อมูลมาเปรียบเทียบมากกว่า น้อยกว่า เท่ากัน ไม่สามารถสรุปได้ โจทย์หรือสดมภ์นั้นไม่ซับซ้อน เพราะเป็นข้อสอบที่เน้นการเชื่อมโยงและวิเคราะห์เปรียบเทียบ โดยอาศัยความรู้พื้นฐานทางคณิตศาสตร์เป็นหลัก